ตามติดชีวิตดีไซน์กับเกลลี่นะคะทุกคน อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษตามคำเรียกร้องเลยนะ เออวะ เลยเล่นเล่นกล้องเลย ไม่ใช่เล่นอย่างนั้น โอ้โห ตอนนี้นะคะก็ผ่านไปครึ่งทางแล้วนะ แล้วก็ตอนนี้เขามาเจอ รองเท้ายักษ์ โอ้โห ใหญ่มาก ยักษ์ใหญ่มาก โอ้โห
ดีไซน์ทีวี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะแม่กุ้งก็จะพาทุกคนมาตามติดชีวิตดีไซน์กับเกลลี่นะคะทุกคน อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษตามคำเรียกร้องเลยนะ แล้ววันนี้นะดีไซน์กับเกลลี่เขามีนัดถ่าย เอ็ม วี กันนะคะทุกคนเพลงบังออนนะคะ เป็นเวอร์ชั่นคู่นะคะไปเดี๋ยววันนี้แม่กุ้งจะพาไปตามติดชีวิตเขาทั้งสองคนนะคะ ไปดูเบื้องหลังการทำงานแล้วก็หลังจากถ่าย เอ็ม วี เสร็จแล้วจะทำอะไรกันเนาะเดี๋ยวตามไปดูกันได้ในคลิปเลยนะคะ แล้วนี่ <laughs> พี่ดีไซน์อยากโชว์นิดนึงดีไซน์อยากโชว์นิดนึงก็คืออะไรเอ่ย
น้องสายไหมกลายเป็นเจ้าหญิงแล้ว
<laughs> น้องสายไหมใส่ชุดนะแม่อุ้มใหม่เอ้ย <laughs> พี่แต่งหน้าแล้วอย่าเลียหน้าพี่นะคะ นี่สายไหมใส่ชุดนี้ได้แล้วนะคะ ทุกคนเนี่ยชุดที่แม่กุ้งซื้อมาให้ตอนนั้นจำได้ไหมนี่ตอนนี้น้องใส่ได้แล้วนะ แต่ก็ยังหลวมๆอยู่นิดนึงน่ารักมากเล
หนึ่งกิโลแล้วนะลูก
ย <laughs> อะไรติดหู
แต่ขนฟูฟ่อนเชียว
ขนฟูฟ่องเพราะว่ายังไม่ได้ตัดขนเลยนะทุกคนกลัวว่าถ้าเอาน้องไปตัดขนที่ร้านแล้วแบบกลัวน้องจะไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยนะก็เลยยังไม่กล้าเอาไปนะคะรออีกสักเดือนเนาะไปเดี๋ยวเราจะไปกันแล้วนะคะ ติดตามกันต่อเลยนะคะ ว่าเขาสองคนจะเป็นยังไงจะทะเลาะกันหรือเปล่าไปเล
กันเลย
ย ป่าตอนนี้นะคะทุกคนนี่เราก็มาเจอพี่เกลลี่แม่เกดแล้วก็พี่ใหม่จังแล้วนะคะ ทุกคนนี่ตอนนี้เราจะนั่งรถรางนะคะ
โดยทุก สิบห้า นาที ถัดจากสวนจากธนาคารกรุงไทย คือสวนจากธกส ธนาคารเพื่อ ตลอดสองข้างทางของเส้นทางรถนำชม
ฉันนั่ง
ได้มีการปลูกต้นสนออกดอกสี
ดีไซน์มีตัวนี้ด้วย
ช่วงฤดูฝนค่ะ และด้านซ้ายมือ
แล้วก็มีมดด้วย นี่นะคะตอนนี้นะคะเรามาถึงที่เราจะถ่าย เอ็ม วี แล้ว
ใช่แล้วค่ะ นี่นะคะ เรามาถ่ายในราชพฤกษ์นะคะ ทุกคนจังหวัดเชียงใหม่นะคะ นี่โอ้โหกว้างมากนะนี่อันนี้เป็นหอคำหลวงนะคะ ทุกคนนี่โอ้โห เดี๋ยวแม่เกดจะขึ้นไปถ่ายบนหอคำหลวงอยู่นะคะ ทุกคนแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปถ่ายตรงวิวตรงนู้นก่อนเนาะไปตามไปดูกันเลยอันนี้นะคะ ทุกคนตอนนี้ก็จะเริ่มถ่ายกันแล้วนะคะสองสาวพร้อมหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้วค่ะ
โอเคอ่ะเดี๋ยวฟังแม่เกดเลยนะคะ โอเคหนึ่งสอง
แค่เรากันบังเอิญเจอแม่บังออนใช่แม่นางเละครหัวใจมันสั่นมันคงไม่ต้องการใครอื่นแค่เจอกับ
ยิ้มเอาเต้นหน่อยเต้นหน่อย
นี่ใต้กังหันนะคะทุกคน
อ่ะพอไปตุกตรงนู้นเลยเกลแล้วมันจะมีแบบรวมคนละท่อนด้วยนะคะทุกคน
ใช่ใช่ ไฮไลท์ไฮไลท์ใช่ไหมที่จริงแบบมันกว้างมากเลยนะคะทุกคนแต่เนื่องจากแดดเนาะเราก็เลยต้องหาจุดที่ร่มๆถ่ายกันนะดีไซน์เกลลี่ตั้งใจนะคะเดี๋ยวเสร็จแล้วค่ะ อ่ารอบนี้ก็เป็นท่อนดีไซน์นะคะทุกคนตั้งใจนะคะ
โอเค ดีใจเตรียมตัวนะคะ
ข้างใจมีเธอทุกวันไม่คมเธอมีเธอกับฉันในทุกวันในทุกวันของสำคัญมีแค่เราเท่านั้นพอใครจะมายุ่งอย่าต้องมันขอเพียงแค่เธอนั้นมีแค่ฉันเพราะฉะนั้นก็จะมีแค่เธอฉันอยากกันจะอยู่กับฉันมีแค่เราสองคนนะเออเพราะว่าเธอคือสิ่งเดียวที่มี และในตอนนี้ก็มีเพียงแค่เรานั้นบังเอิญเจอ
โอเค อ่ะ เยี่ยมมากหนึ่งสองสาม
ยิ้ม
<laughs> ยิ
เกียวจับหัวน้องหน่อยจับหัวน้อง
้ม ลูกผมลูกผมโอ้ เอ็นดูจังเลยไอ้เต้า
หัวผมน้องลงไป
ไอ้เต้าเดี๋ยวก็หอมแก้มโชว์ซะเลยนี่
น่ารักไป
หัวใจมันสั่นมันคอน
สวย
เธอก็พอผมต้องการเธอแค่เท่านั้น
ทำมือเยอะๆโอเค
มานางฟ้านางสวรรค์อยากเห็นเธออยู่ในยามตื่น
มองหน้ากันแล้วยิ้มหวานอ๋อไม่ใช่พี่เกดแม่เกดถ่ายจบแล้ววันแล้วเรามองหน้ากันแล้วยิ้มหวานโอเค เออดูพี่เกด <laughs> พี่เกดเป็นอะไร
อ่ะเดี๋ยวเราเอามองไปทางโน้นมองคนละฝั่ง
โอ้โหตอนนี้นะคะก็ผ่านไปครึ่งทางแล้วนะแล้วก็ตอนนี้เขามาเจอ <laughs> รองเท้ายักษ์โอ้โห ใหญ่มากยักษ์ใหญ่มากโอ้โห ไปเดี๋ยวเราจะย้ายไปถ่ายตรงนู้นกันนะคะทุกคนอีกรอบหนึ่งก็จะเสร็จแล้วเร็วอีกอีกแป๊บเดียว อีกไม่กี่ช็อตใช่ไหมคะ
ใช่
เซิร์ฟสเก็ต
อีกเพลงหนึ่งยาวๆเลย
อ่าโอเค
ใช่เราจะพาเด็กๆนะคะไป เขาเรียกว่าปลดปล่อยนะคะทุกคนเออที่ไหนต้องติดตามนะ
ใช่ไป ใช่เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะไปทำกิจกรรมปลดปล่อยพลังกันไงคะทุกคนโอ้โหรับรองว่าวันนี้สุดยอดเลยนะคะกิจกรรมที่เราจะทำนะต้องติดตามนะคะทุกคนไป ใช่แต่ว่าตอนนี้ไปถ่ายให้แม่เกดอีกหนึ่งรอบยาวๆไปหนึ่งเพลงเต็มค่ะป้าย โอ้โหนี่นะคะทุกคนพี่ใหม่จังรับหน้าที่เป็น <laughs> พนักงานแบก แบกเกลลี่กับดีไซน์นะตอนนี้แบกดีไซน์ก่อนนะคะพี่ใหม่จังบอกว่าคนละครึ่งทางนะทุกคนอะเดี๋ยวพอดีไซน์เสร็จแล้วก็จะแบกเกลลี่ต่อนะคะทุกคนโอ้โห เป็นพี่ที่แสนดีมากๆเลยอย่างนี้ต้องมีรางวัลให้พี่ใหม่แล้วใช่ไหม เออทั้งดีไซน์กับเกลลี่จะมีรางวัลอะไรให้พี่ใหม่นะเดี๋ยวติดตามกันนะทุกคน <laughs> อ่ะเปลี่ยนคนครึ่งทางแล้วค่ะทุกคน <laughs> กดเข้าไว้
ไป
<laughs> คิดว่าพี่ใหม่จะอุ้มขึ้นบันไดรับรองพากันตกบันไดแน่เลยอ่ะ ไปขึ้นเลยค่ะโอ้โหบันไดสูงมาก โอ้โหนี่นะคะเราก็ขึ้นมาถึงด้านบนแล้วนะคะทุกคนนี่เป็นไงคะ <laughs> เหนื่อย เหนื่อยตาเหลือกเลยไม่เกตไม่เกตทำไงดี เหนื่อยจริงนะทุกคน
ทุกคนลงมานะคะทุกคนลงมา
นี่เลยนะ ใช่แม่กุ้งก็หอบนี่นะที่แม่เกดจะถ่ายใช่ไหมคะนี่สวยมากนะทุกคนเป็นทางเดินยาวๆแบบนี้นะคะโอ้โห
ทุกคนมาทุกคนต้องขึ้นตรงนี้ทุกคนจะรู้ว่าเป็นยังไง
<laughs> ดีไซน์เหนื่อยไหมคะ หอบเลยค่ะตอนนี้แม่หอบแล้วค่ะไปค่ะ
อ่ะเด็กๆเดี๋ยวเด็กๆเดินมาตอนจบเพลงเลยนะ
โอเคค่ะพี่ใหม่เราต้องไปอยู่ด้านนู้นนะคะไป
ไม่หวังมีใครอื่นช่วยมา
จับมือกันหน่อย
อยากเห็นเธออยู่ในยามตื่น เธอแม่
ยิ้มมองหน้ากันหน่อยเออเนี่ยบางออนของเราไงบางออนของเราอ่ะ
เขาคงต้องการเธอแค่เท่านั้น ไม่หวังมีใครอื่นช่วยเมื่อน้องฟ้าน้องสวรรค์อยากเห็นเธออยู่ในยามตื่นเธอนอนหรือยังดึกแล้ว
พี่เกเตรียม
ดีไซน์เตรียมนะ
ฟังเพลงไหมเธอ ลองให้ฟังอย่าลืมนะเธอ
ดีไซน์ดีไซน์ไม่ใช่เหรอ
ฟังหนูฟัง
อ๋อคนละท่อนคนละท่อน
คนละท่อนคนละท่อนก่อนแล้วเดี๋ยวจะสองท่อน
ใช่
อ่ะไม่เป็นไรเอาใหม่นะเตรียมตัวนะ
พี่แก้วไป
เธอนอนหรือยังดึกแล้วเธอฟังเพลงไหมเธอ
ดีไซน์เตรียมนะ
ลองให้ฟังอย่าลืมนะเธอคำสัญญายังรอที่เดิม
ต่อไปพี่เกลนะ
สูงเลยนะแม่ดอกชบา
สองท่อน
ฉันไม่มีใครหรอกนะบางทียังมีเพอไปแต่ว่าฉันไม่ได้เจตนา ขอแค่มันคอยปากกา
โอเค
เก่ง
รอบแล้ว
<laughs> เป็นไงคะร้อนไหมคะ
ร้อนชิ
โอ้โหตอนนี้แดดออกนะคะทุกคนเมื่อกี้กำลังถ่ายอยู่ครึ่งทางแดดออกเนาะ
เดี๋ยวจะเปลี่ยนเดี๋ยวไปเอาเก้าอี้
ว่าไงคะ
ให้ร้องให้นั่งแล้วก็เอาผมมอง
อยากถ่ายอีก
อยากถ่ายอีก <laughs> แม่เกดดีไซน์อยากถ่ายอีกจัดให้หน่อยค่ะ
ตรงที่ยังเปลี่ยน
<laughs> เออว่า
หวานเลยเล่นเล่นกล้องเลย
<laughs> ไม่ใช่เล่นอย่างนั้น <laughs>
แต่ว่าเราเราแบบรักกันเลยเพื่อนรักกัน
มองกล้องมองกล้องไงเล่นกล้องคือมองกล้อง
ยิ้มหวานยิ้มคู่กันนะลูกหันไปเจอกัน
มองเออดีไซน์ยิ้มสวยๆดิ อ่ะมองใหม่มองใหม่ยิ้มหวานๆยิ้มสวยๆยิ้มเห็นฟันเลย <laughs>
โอเคเราเดินลงมาช้าๆให้แม่นะ
ดีไซน์ยิ้มแบบว่าอะไรอ่ะดีไซน์
พี่ใหม่นี้ค่ะ ทูจ้ายังลูกทูจ้าก่อนทูจ้าก่อน
ปาตอนนี้ก็ถ่ายเสร็จแล้วนะคะทุกคนไปเดี๋ยวเราก็ <laughs> ต้องลงบันไดตรงนี้นะเพื่อไปรอขึ้นรถตรงนู้นนะคะไปไปกันเลยโอ้โห ไปพี่เกลนำไปก่อนแล้วเห็นไหม โอ้ยลืมนับเลยเนาะว่ามีกี่ขั้นเนาะ
หนูขึ้นไปนับดีกว่า
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยไปไปรอรถไปรอรถไปรอรถดีกว่า โอเคค่ะ วันนี้นะคะ แม่กุ้งก็พาทุกคนมาตามติดชีวิตดีไซน์กับเกลลี่แล้วนะ วันนี้ก็มาดูเบื้องหลังการทำงานของทั้งคู่กันนะคะ วันนี้ก็มาถ่าย เอ็ม วี เพลงบังออนเป็นเวอร์ชันคู่นะคะ
ก็คือสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย
โอเค ค่ะ โอเค บ๊ายบายค่ะ ไปไปรอรถนะคะ